วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เป็น อี พี ไลฟ์สด นะครับ <coughs> คือเป็นการที่ว่าเรา พา คอกี้มาเดินเล่นนะครับ พาน้องคอกี้ น้องกุ๊กกูมาเดินเล่นนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ วันนี้มีงานอยู่ที่ร้านนะครับ ก็ จะพาเขาออกมาเล่นตอนกลางวัน แล้วก็ตอนแบบดึกๆเลยอีกหนึ่งรอบนะครับ การออกมาของเขาเนี่ยเขาก็จะมีความสุขมากๆเลยนะ เขาจะมีความสุขมากๆในการที่ เขาออกมาข้างนอกได้นะครับ จากการเฝ้ารออยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าเมื่อไหร่จะพาออกไปสักที เมื่อไหร่จะพาออกไปสักที นะครับ กูมั่งนี้ กูกู อันนี้ก็แดดแรงๆเลยนะครับ สุดๆ ช่วงนี้แดด กลางวันผุบๆโผล่ๆนะครับ กูกู กูกูมานี่ ต้องคอยเรียกเขาก่อน นะครับ เรียกให้ไปไกลเกินไม่ไหวนะครับ แดดร้อนด้วย เขาจะดีใจมากๆเลยนะ จะดีใจมากๆเลยที่แบบ เนี่ยครับ ที่ได้เดินออกมาข้างนอกนะ จะมีความสุขเหมือนได้ไปเที่ยว นะครับ คอกี้ลุยโคลน ตรงนี้ก็จะเป็นการที่ ทางบริเวณที่เนี่ยนะครับ เขาจะมีการย้ายต้นไม้ นะครับ จะย้ายต้นไม้นี่ก็ ขุดต้นไม้เพื่อเอามาวางใหม่ให้เป็นระเบียบ นะครับ วางใหม่นี่ก็ ขุดรอบไปนะครับ เอามา จัดวางใหม่ตรงนี้ให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ น้องดำนี่ก็จะอยู่ทุกวันตรงนี้นะครับ จะอยู่ใต้ ใต้โต๊ะตัวนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ประจำแต่ว่าเขาก็จะดุนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีแบบแอบตบบ้าง อะไรบ้าง แต่ว่า เขาก็จะไม่ไปไหน เขาก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ดำ ดำ นี่ก็คือจะเรียกใครไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอกี้ลุยโคลนนะครับ คอกี้ฝ่าพายุ แล้วก็เป็นคอกี้ลุยป่า นี่ครับ เรียกอะไรใครไม่ได้เลยนะครับ เรียกปุ๊บก็จะคิดว่าเรียกตัวเองอยู่ตลอดเวลา จะวิ่งมาอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่ได้ออกมาเที่ยวก็จะตื้ออยู่อย่างนั้นนะ ตื้อออกมาเที่ยวอยู่อย่างนั้นนะ